สวัสดีครับ ผม Loy Chunpongtong วันนี้ก็คงเป็นคลิปสั้นๆ และเป็นโอกาสที่ดีมาก ผมได้รับเกียรติเชิญอินฟลูเอนเซอร์อันดับหนึ่งของคนที่มีการศึกษาของไทย ไม่ว่าพูดอะไรก็มีผลต่อความเข้าใจและตรรกะที่ถูกต้อง มีคนฟังและให้ความเชื่อถือยิ่งกว่าโฆษกรัฐบาลทุกสมัย รวมถึงนายกรัฐมนตรีหลายท่าน และแขกรับเชิญคนนั้นก็คือ ตัวผมเอง วันนี้ผมจะมาพูดเป็นครั้งที่สองเกี่ยวกับปมนายกแปดปี เมื่อครั้งก่อนหน้านี้ผมได้พูดถึงมาตราของรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะมาตรา สองร้อยหกสิบสี่ ไม่ใช่การส่งผลย้อนหลัง แต่เป็นการให้การรับรองการดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก่อนที่รัฐธรรมนูญจะประกาศใช้ การรับรองย้อนหลังนั้นหมายความว่าจะเอาความผิดพลเอกประยุทธ์จากการยึดอำนาจมิได้ รับรองความเป็นนายกรัฐมนตรีรวมถึงคณะรัฐมนตรีที่มาก่อนหน้ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ นอกจากนี้เจตนารมณ์ในมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ก็คือไม่ต้องการให้ผู้หนึ่งผู้ใดมีอำนาจในการปกครองอันยาวนานเกิน แปด ปี ไม่ว่าจะต่อเนื่องหรือไม่ต่อเนื่อง โดยที่เขียนเอาไว้ชัดเจนในวรรคสุดท้าย ทีนี้มันมีประเด็นใหญ่อันหนึ่งที่หลายคนลืมคิด และประเด็นเนี้ยอาจจะมัดทั้งคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญและนายกรัฐมนตรีที่เคยให้ไว้ในปี หกสอง ถ้าคุณต้องการสนับสนุนช่อง Loy Academy ก็สั่งซื้อเสื้อโปโลที่ใส่แล้ว ดูใฝ่รู้ เนื้อผ้าดีมาก ข้างนอกเป็นลายฉลุ ข้างในนิ่มเหมือนผ้าฝ้าย ใส่สบาย มีทั้งแบบยูนิเซ็กและแบบผู้หญิงโดยเฉพาะ มีสีขาวและสีเทาอ่อนให้เลือก แล้วก็เสื้อยืดคอกลม มีสีฟ้าสีเดียว สกรีนเป็นสีขาวทั้งหน้าและหลัง และรายละเอียดเหล่านี้ผมจะเขียนเอาไว้ใน description และคอมเมนต์แรก และประเด็นเนี้ยอาจจะมัดทั้งคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญและนายกรัฐมนตรีที่เคยให้ไว้ในปี หกสอง ก็คือกรณีที่พลเอกประยุทธ์ไม่ยื่นบัญชีทรัพย์สินต่อปปช.ในปีนั้น โดยได้เป็นนายกรัฐมนตรีมาตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด ได้เคยยื่นบัญชีทรัพย์สินเอาไว้แล้ว ตั้งแต่เป็นสมัยแรกก็คือปี ห้าเจ็ด และศาลรัฐธรรมนูญได้ตัดสินภายใต้รัฐธรรมนูญปี หกสิบ ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นได้เป็นนายกรัฐมนตรีอย่างต่อเนื่องจริงๆ จากปี ห้าเจ็ด และได้เคยยื่นบัญชีทรัพย์สินต่อปปช.เอาไว้แล้วตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด จึงไม่จำเป็นต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินอีกในปี หกสอง ส่งผลให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่มีความผิด แต่สาระสำคัญของเหตุผลที่ศาลรัฐธรรมนูญให้เอาไว้ก็คือ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้เป็นนายกรัฐมนตรีอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด เอาละครับ สาระมันมีอยู่แค่นี้จริงๆ คลิปนี้ ผมก็เล่นมุกทำให้มันยืดยาว และถ้าเกิดคุณเห็นด้วยกับผม คุณต้องแชร์คลิปนี้ให้เยอะๆ ในโซเชียลมีเดียให้รู้ว่าคุณเห็นด้วยกับความคิดนี้ และจะเชิญชวนให้คนอื่นมาดูช่อง Loy Academy เนี่ย ง่ายนิดเดียว คุณต้องกด subscribe และ YouTube จะเห็นความสำคัญของช่องนี้มากขึ้น มันจะปรากฏให้คนอื่นดูมากขึ้น และนี่เป็นการสนับสนุนช่อง Loy Academy ที่คุณสามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียว และจะให้ดีไปกว่านั้นก็สมัครเป็นสมาชิกกดจอย เพื่อสนับสนุนกิจกรรมของช่อง Loy Academy ขอขอบพระคุณโดยเฉพาะสมาชิกที่กดปุ่มจอย จะมีสัญลักษณ์สีเหลืองข้างหลังชื่อเขา เวลาที่เขาคอมเมนต์นั้นผมจะเห็นชัด เพราะว่ามันจะเป็นสัญลักษณ์ขึ้นมาเลยนะว่าเป็นเลขหนึ่งเลขสองเลขสามหรือดาว และผมจะให้ความสำคัญกับคนที่เป็นสมาชิกมากเป็นพิเศษ ถ้าเกิดเขามีคำถาม ขอขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ และถ้าเกิดคุณสนใจคำออกเสียงที่ถูกต้อง โดยเฉพาะสำหรับคนไทยเนี่ย ก็สามารถเปิดจากหนังสือ Dictionary อังกฤษไทยที่ผมเขียนเอาไว้ ยี่สิบ กว่าปีก่อน เป็นหนังสือที่ขายดีมากแห่งยุค และหลายคนก็สงสัยว่าผมเป็นคนเดียวกับคนที่เขียนหนังสือเล่มนี้ใช่ไหม และคำตอบก็คือใช่ คนคนเดียวกันแต่หนังสือเหล่านี้ไม่มีพิมพ์จำหน่ายอีกต่อไปแล้ว มันกลายเป็นหนังสือสะสมเก่าเก็บ และเหลือที่มันค้างสต็อกอยู่เนี่ยไม่กี่เล่ม ในเมื่อไม่มีการพิมพ์ต่อแล้ว ก็หมายความว่าหมดแล้วหมดเลย คุณสามารถติดต่อได้ที่เบอร์นี้
ก่อนโชว์
อ่า ด้านหน้า
นี่
นี่
อ่าด้านหลัง
Loy Academy นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้แป๊บ
นี่ตัวใหญ่ๆเลยเห็นชัดเลย
จัดเต็มกันไปจัดเต็มกันไป คือปกติถ้าเกิดว่าเป็นลายฉลุแล้วมันสองฝั่งเนี่ยบางทีใส่ด้านในมันไม่สบายไง
อา ใช่ อืม
ใช่ไหมแต่ว่าถ้าด้านในเป็นผ้าฝ้ายเฮ้ยน่าสนใจแล้วพอมาเห็นของอ้าวโห
อา จับแล้วครับ
เออมันมัน
เราได้จับแล้วครับ
ที่บอกว่าใส่สบายอ่ะก็เพราะก็เพราะอย่างนี้นี่เอง
ครับ เราเข้าใจถึงเหตุและผลเลยทีเดียว
แล้วคุณผู้ชมที่อยากจะสั่งนะครับก็สามารถแอดไลน์ไปที่เบอร์นี้ได้เลยที่ขึ้นอยู่ด้านล่าง ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หก เก้า หนึ่ง หก เก้า เจ็ด อันนี้นะครับนะแล้วก็รายละเอียดการโอนเงินเข้าบัญชีอะไรต่างๆเพื่อสนับสนุนกิจกรรมของช่อง
ครับ
Loy Academy เนี่ยก็สามารถทำได้ผ่านการสั่งเสื้อโปโลลาย Loy Academy นั่นเอง
ครับ อา